สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิงน้ำนงเย็นวิ่งเล่นอยู่ดีๆพอแม่ปูที่นอนปุ๊บ วิ่งมานอนปั๊บเลยจ้า หลับจริงนะคะไม่ใช่หลับเล่นๆไม่ใช่ปลอมๆนะคะหลับจริงๆค่ะ โอ้ ไม่อยากเข้ากรงค่ะปล่อยให้แล้วแต่จะหาที่นอนเองจ้า นอนกับแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูน้องมากับน้องพิงค์นะคะ ส่วนน้องมา กับน้องพริ้ง ทำอะไรลูก อาหารเขาพ่อเขาหาให้กิน หนูทำอะไรลูกฮะ เอาลงมากันหนึ่งสองสามกระโดดโชว์สิลูกโชว์อุ้ยเก่งจังเลย นะมาก็ไปมองน้องไม่ต้องลูกแม่ไม่มั่นใจกลัวหนูกัดน้องเฮ้ยขอร้องแม่เหรอขอร้องอยากเข้าไปอุ้ย หันหน้ามองประตูจากเพื่อนๆเนี่ยประตูเข้าห้อง บ้านหลังน้อยๆโอ้ยนั่งมองเลยเหรอลูกโอ้น่าสงสารจังนั่งมองประตูทางเข้า บ้านหลังน้อยๆจ้า หมาวัดเก็บหมาวัดแมววัดมาเลี้ยงนี่แหละค่ะสงสาร นี่น้องพริงจ้า น้องพิงมาจากหมู่มาจากก่อสร้างจ้า แม่คะ น้องพิงมาจากก่อสร้างค่ะ นี่อาหารเจ๊พริงค่ะ โอ้ ทำไรลูก ทำไร อ๋อลอยเขากินแล้วที่เหลือก็จะเป็นแมววัดมากินเหมือนเดิมจ้า โอเคนะคะ จะไปดูน้องมาอีก มาจ้าเอ้ย มองน้องจ้า มองน้องค่ะเอ้ย แม่กลัวน้องหนูกัดน้องอะลูก ขอร้องแม่ ขอร้องแม่ กะจะเข้าไปพร้อมแม่ ไหนแม่เข้าไปดูเอง มาแล้วจ้าเอาตดใจเหรอลูก โอ้ อันนี้คุณเย็นนะคะ ตัวป้อมๆเนี่ย ตีบทเศร้านี่เจ๋งจริงๆ เผลอไม่ได้นะคะมึนค่ะ เธอนะอย่างมึนเลยนะนั่นน่ะ <laughs> กับอุ๋งอิงนะพ่อกันนั่นแหละค่ะ เขาเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ